รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมายแต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปีมนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตาม Davinci เกมถอดรหัสทุกท่านครับวันนี้คุณโจ้แชมป์ของเรานั้นกำลังเจอผู้ท้าชิงอีกคนที่มีดีกรีการ steal เงินรางวัลสูงมากครับและเขาจะผ่านด่านนี้เพื่อขยับเข้าใกล้เงินล้านได้หรือไม่ไปชมกันต่อเลย
สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณล้ำครับ
รูปหลอนไหมครับ
ไม่ใช่ครับ โจครับ
ภาพหลอนครับ
ภาพหลอน ถูกต้องครับผม พลาดไปนิดเดียว นะครับต้องใช้คำว่าภาพถึงจะถูกนะครับภาพของฟันหลอนะครับใส่นอนหนูเข้าไปก็เลยเป็นหลอนเป็นภาพหลอน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ เจ็ดพัน ครับ
ใจเย็นๆบางใจเย็นๆนิดนึง
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับคุณลำแตกต่างไหมจากตรงนั่งตรงนู้นมายืนข้างหน้านี้
นิดเดียวเองนิดเดียว
มากครับ
ตื่นเต้นไหมฮะ
เริ่มเริ่มเริ่มเบาลงไปแล้วครับ
เริ่มเบาลงแล้วต้องเบาต้องเบาต้องเบาให้เร็วเพราะว่ามันจะถอดรหัสไม่ได้
นี่ มาแล้วนี่
มีอยู่ เจ็ดพัน ครับสู้เท่าไหร่ครับเขามีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน
ไปอีกพันหนึ่งก่อนครับ
อีกพันหนึ่งก่อนนะฮะโอเครวมกันเป็น สองพัน ตรงกลาง และถ้าเกิดคุณลำได้ไปนะครับจะตีตื้นขึ้นมาเป็น แปดพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ดาวินชีขอสี่พยางค์ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ บางลำครับ
หมดไส้หมดพุงครับ
หมดไส้หมดพุงถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของน้ำมันที่หมดนะครับก็คือหมดภาพที่สองกดเท่าไหร่ไส้ก็ไม่ออกเพราะไส้หมดนะฮะหมดไส้หมดภาพสุดท้ายพุงหมดไส้หมดพุง
ค่ะ
แปดพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ คนละหมัดสองหมัด
ใช่
โจ้ครับเรามี หนึ่งหมื่นสองพัน เขามี แปดพัน สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน นะครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง และถ้าโจ้ได้ไปนะครับจะขึ้นนำถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ หกพัน แต่ถ้าเกิดคุณลำได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาเสมอกันที่ หมื่น นะครับ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์รหัสเสียงมาครับ
พนักงานขาย ใช้หัวโขกบอล พนักงานขาย ใช้หัวโขกบอล พนักงานขาย ใช้หัวโขกบอล พนักงานขาย
โอ้โหตุ๊บตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับแต่ว่าโจ้ก็กดไปครับผมตอบว่า
ส่งเมลครับ
ส่งเมลถูกต้องครับผม พนักงานขายก็คือเซลล์นะฮะใช้หัวโขกบอลก็คือการหม่งเซลล์หม่งส่งเมลนี่เขาได้ตั้งแต่แรกเลยนะบนนั้นอะ
<laughs> ยืนหม่งอยู่เงี้ย
หม่งเออ
เออ
เซลล์หม่งส่งเมลขึ้นไปเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ หกพัน ครับ อย่างที่เราคุยกันไว้นะฮะว่าตอนนี้อยู่ในช่วง
ค่ะ
countdown ของแชมป์โจ้ของเรานะครับนับ ห้า สี่ สาม สอง จนสมัยที่ ยี่สิบ นี่คือการป้องกันแชมป์สมัยที่ สิบห้า
ค่ะ
และเราจะเคาน์ดาวน์กันลงไปเรื่อยๆถ้าโจ้สามารถทำได้
แต่ว่าของบางลำก็ระยะทางเขาเท่ากันเลยนะพี่คิดเพราะว่าห้าสมัยเขาก็จะได้ Air Carrier เหมือนกัน
ถูกต้อง Air Carrier ก็รอคุณอยู่นะครับ
เป้าหมายคนละแบบกัน
Air Carrier X Inverter เครื่องปรับอากาศรุ่นที่ดีที่สุดของ
ใช่
Air Carrier นะครับซึ่งเป็นผู้ที่คิดค้นเครื่องปรับอากาศเจ้าแรกของโลก ประหยัดไฟเบอร์ห้า สามดาวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แถมมีระบบล้างตัวเองแบบอัตโนมัติด้วย ถ้าบางลำสามารถเอาชนะแชมป์ได้ โอกาส ที่คุณจะได้แอร์ ก็รอคุณอยู่เหมือนกันขอแค่ให้ได้ครบห้าสมัยเหมือนกัน
อืม ค่ะ
หกพัน ครับสู้เท่าไหร่ครับบางลำครับ
มาสองพันครับ
สองพัน มารวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับถ้าเกิดบางลำได้คืนมานะครับจะขึ้นตามมาที่ แปดพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสองพัน Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ เบอร์สิบเอ็ดทีมสตีลกดอีกแล้วนะครับ
เบอร์สิบเอ็ดค่ะ
ห้าวินาที โจ้ครับ
ปังหลวดปวดหลังครับ
ปวดหลังถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะคือภาพของพี่ปังนะครับสุเมธเห็นแต่ปังนะครับพี่ปังของเราและภาพที่สองหอยหีบไปใส่กับคำว่าลวดเป็นหลวดนะฮะปังหลวดปวดหลัง หนึ่งหมื่นหกพัน ต่อ สี่พัน ครับ เงินยังอยู่ครบนะฮะตอนนี้สองหมื่น
ค่ะ
หมื่นหก ไปอยู่ที่โจ้ สี่พัน ยังอยู่ที่บางลำครับ ได้สิทธิ์ที่จะสู้ครับสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน ครับเป็น สี่พัน ตรงกลาง ทีมสตีลหลายๆคนอย่างพี่เบอร์สองนี่คือถึงขั้นนั่งแล้วก็ชมแล้วอ่ะคือไม่กะกดอะไรแล้วคือดูกำลังลุ้นแบบ
คือ ปกติมือต้องอยู่ตรงตรงปุ่มแดงอันนี้นั่งแบบ
กดนะครับกดเผื่อโอกาสจะหลุดไปถึงนะครับทุกคนแบบนั่งชิลแบบเออดูการแข่งขันมาก
ค่ะ
เรามีสิทธิ์ที่จะได้จากตรงนี้ไปนะฮะอย่าชะล่าใจเลยทีเดียว
โอ้แต่ว่าข้างบนนี่ก็นี่ทางคุณคุณต้นเบอร์สิบเอ็ดก็กดหลายครั้งแต่ยังมาไม่ถึงนะคะ
กดหลายครั้งติดหลายครั้งยังไม่ถึงสักทีนะ
ใช่
สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ สี่ สาม สอง บังลำครับ
ร้อยเอกครับ
ไม่ใช่ครับ และก็หมดเวลาด้วยนะไม่มีใครใช้สิทธิ์เลย ภาพแรกเป็นภาพของเรือ
เรือ
สะกดเรือไว้ก่อน
ค่ะ
นะฮะภาพที่สองคือพี่เอก
ค่ะ
เอกชัยก็ใส่ไม้เอกไป
ค่ะ
ภาพที่สามวงที่งองู
ค่ะ
ที่มีมาก ก็เอางองูมาประกบตามด้วยคำว่ามาก รวมเป็น เรื่อง มาก
มา
Davinci ขอคืน สี่พัน ครับ เรื่องมากจริงๆ
เรื่องมากที่สุด
แต่อย่างไรก็ดีครับตอนนี้โจ้แชมป์ของเรานะฮะมีอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ในขณะที่บางลำเหลืออยู่ สองพัน สุดท้าย หมดหน้าตักบางลำครับ
บางลำสู้ๆค่ะ สู้ๆ
โอกาสที่จะดึงกลับมาได้ถึง
สู้ๆ
สี่พัน อยู่ตรงนี้แล้วแต่เป็นโอกาสสุดท้ายถ้าดึงกลับไม่ได้ต้องกลับบ้านนะครับ มีอยู่แล้ว เจ็ดพัน อย่าท้อ ต้องสู้ Davinci ขอสามพยางค์ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอสามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
มาอีกแล้วคุณเอก
คุณเอกกดแล้วครับเบอร์เจ็ดนะฮะ ห้า บังลำครับ
ทฤษฎีครับ
ทฤษฎีถูกต้องครับ
โอ้โห สู้อยู่
ฮะเพราะว่ามีสะถึงสามสะหรือสามภาษาอังกฤษ tree นะฮะ
three
tree สะดิสทฤษฎี
ค่ะ
ทฤษฎี กลับมา สี่พัน ต่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ
นี่
โอ้โหกลับมาจนได้รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดี
รู้สึกดีนะครับ
ครับ
รู้สึกดี นะครับแผ่วเลยทีเดียว สี่พัน ลองมาดูว่าคุณลำจะไปได้ต่ออีกกี่ข้อ
ค่ะ
ต้องถามโจ้ก่อน เรามี หนึ่งหมื่นสองพัน เขามี สี่พัน โจ้สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน นะฮะรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง และถ้าคุณลำดึงกลับมาได้กลับมาที่ หกพัน ต่อ หนึ่งหมื่น
โหก็ใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียงกลับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
Davinci ขอ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ไปไม่ทันนัดกวาง ไปไม่ทันนัดกวาง ไปไม่ทันนัดกวาง
คุณลำครับ
สายเดียเสียดายครับ
สายเดียเสียดายครับถูกต้องครับ ไปไม่ทันนัดกวาง ก็คือไปสายนั่นแหละ
ค่ะ
สายกวางภาษาอังกฤษคือเดีย
เดีย
สายเดียเสียดายนั่นเองน่าเสียดายที่โจ้ตอบไม่ได้เมื่อสักครู่แต่ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้เงินบน scoreboard นะฮะยังเหลืออยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน บาทด้วยกันยังเยอะพอสมควรเลยทีเดียว หกพัน อยู่ที่คุณลำ โจ้มีหมื่นหนึ่ง สู้เท่าไหร่ครับ
ขอลองหนึ่งพันก่อนครับ
หนึ่งพัน ก่อนนะครับหนึ่งพัน
ครับ
บวกอีก หนึ่งพัน เป็น สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
อนุชิตผายลม ที่ขุดดิน อนุชิตผายลม ที่ขุดดิน อนุชิตผายลม ที่ขุดดิน
มาแล้วค่ะ
เบอร์
อนุชิตผายลมที่ขุดดิน
เบอร์แปดกดแล้วนะครับ
อนุชิตผายลม ที่ขุดดิน
สามคุณรับครับ
ตอบโจทย์ครับ
ตอบโจทย์ ถูกต้องครับ
โถ
อนุชิตนะฮะผายลมนะครับก็คือคุณโออนุชิตตดนั่นเอง
ค่ะ
โอ ตด ที่ขุดดินคือจอบ
ค่ะ
นะโอตดก็เป็นโตด จอบ ตอบโจทย์ เจ็ดพัน ต่อ เก้าพัน ครับ
โอ้โห เชื่อเฉือนจริงๆนะคะ
โจ้ครับเราต้องสู้อีกครั้งครับสู้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันก่อนครับ
หนึ่งพัน นะครับเป็น สองพัน ตรงกลาง และถ้าคุณลำได้ สองพัน นี้อีกรอบ เสมอกันที่ แปดพัน กลับมาเริ่มกันใหม่ ทีมสตีลก็ลุ้นเหลือเกิน ไม่ถึงสักที
คือ เมื่อกี้ เหมือนซิทคอมมากเลยอ่ะ
เหมือนจะถึงแล้วอะ
กำลังเดินไปแล้วก็ปึ๊กอย่างเงี้ยแล้วก็เดินกลับมาที่
<laughs>
ไม่ได้ไปตอบนะคะ
ฮะ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ก่อนจะไปฟังรหัสต่อไปและพักเบรกกันนั้นมาฟังข่าวดีสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านกันสักนิดครับนั่นก็คือคุณผู้ชมมีสิทธิ์จะเป็นเจ้าของ New Mitsubishi Attrage คันนี้เพียงถ่ายรูปคู่กับกล่องเจริยาแล้วส่งมาที่ Inbox Facebook Fanpage Davinci เกมถอดรหัสตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเดือนกรกฎาคมและเราจะทำการจับฉลากเลือกผู้โชคดีเพื่อเป็นเจ้าของรถคันนี้ไปนั่นเองครับ
สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ตาทำผมแฟนให้หายยุ่ง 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 ตาทำผมแฟนให้หายยุ่ง
ห้าวินาที
ตา
บังลำครับ
ลองดูครับสาสางครับ
ไม่ใช่ครับ
ตาทำผมแฟนให้หายยุ่ง
ไม่มีเลยน่าเสียดายมากมีใครกดไหมครับ
เกือบจะกดแต่คุณเอกไม่กล้ากดนะคะ
ตากำลังสาง ยาย
สางยาย
สายอย่างดาวินชีขอคืน สองพัน ครับ
โอ้โห
ถือว่าโชคดีที่สู้ไปคนละพันเมื่อสักครู่
เหมือนกัน
แต่ว่า ก็หลุดไป เพราะฉะนั้น ก็ต้องสู้กันอีกคนละ สองพัน อยู่ดีมาครับรวมกันเป็น สี่พัน ตรงกลาง ถ้าโจได้ไปขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น ต่อ สี่พัน แต่ถ้าบางลำได้กลับมาเป็นฝ่ายนำ แปดพัน ต่อ หกพัน มีข้อแตกต่างมีความแตกต่างแน่นอน นะครับสำหรับ สี่พัน ตรงนี้สามารถพลิกสถานการณ์ได้เลย Davinci ขอ สองพยางค์ครับ รหัสเสียงมาครับ
ต้องทำแบบนี้นะครับพ่อ ต้องทำแบบนี้นะครับพ่อ ต้องทำแบบนี้นะครับพ่อ
บางลำครับ
ลูกศรครับ
ลูกศรถูกต้องครับ และสถานการณ์ตอนนี้ก็พลิกแล้วนะครับผมเพราะ สี่พัน นี้ที่บางลำได้ไปทำให้บางลำกลับมาเป็นฝ่ายนำ แปดพัน ต่อ หกพัน ครับ ต้องทำแบบนี้นะครับพ่อนั่นแปลว่าลูกกำลังบอกพ่อหรือกำลังสอนพ่ออยู่ก็เลยเป็นสองพยางค์จากรหัสเสียงนี้ลูกศร ไม่ถนัดรหัสเสียงหรือเปล่า หรือมันเกิดอะไรขึ้นเพราะที่ผ่านมาก็ได้นี่
เออเกิดอะไรขึ้นกับโจ้
อ๋อครับช้าไปนิดนึงครับ
ช้าไปนิดนึง
ช้าเอาแล้ว
นั่นน่ะสิ ตอนนี้นะครับบางลำมี แปดพัน นะฮะโจ้มี หกพัน นั่นหมายความว่า ทั้งหมดนี้เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน
ค่ะ
นะครับจะเสียไปอีกเท่าไหร่เรายังไม่รู้
โห
แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่แชมป์เป็นฝ่ายสู้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
หนึ่งพัน สองพัน หนึ่งพัน สองพัน มาตลอดตอนนี้ไม่รู้ว่าแท็กติกของโจ้จะเป็นยังไงแต่ผมก็ต้องถามละมี หกพัน สู้เท่าไหร่
ขอหนึ่งพันก่อนครับ
หนึ่งพัน ก่อนรวมเป็น สองพัน ตรงกลางครับ และก็เป็นโอกาสตีเสมอของแชมป์นะครับสำหรับ สองพัน นี้ สองพยางค์ สองพยางค์รหัสภาพมาครับ
ทีมสติลมีไหมคะ
สอง โจครับ ไม่ได้โอ้โหนึกว่าจะได้ซะแล้ว
ไม่ใครกดด้วย
ภาพแรกคือภาพของหลัง หลังเจอะไรมาหลังเจ เค เคภาพที่สองคือฝ้า ภาพของฝ้านะที่เกิดขึ้นบนกระจกนะครับ เคฝ้า คาเฟ่ดาวินชีขอคืน สองพัน ครับ
โอ้โห ตายละ
ทำให้ตอนนี้นะครับ บางลำมี เจ็ดพัน โจ้มีอยู่ ห้าพัน แชมป์กำลังตามอยู่ สองพัน สู้กันมาครับอัตโนมัติ คนละ สองพัน ตรงกลาง ตอนนี้อย่าไปคิดถึงเรื่องเงินที่เหลืออยู่
ค่ะ
ถอดรหัสให้ได้ดีกว่า
เป็นข้อข้อไปดีกว่า
ใช่และยืนหยัดให้ได้นานที่สุดสำหรับทั้งคู่
อืม
Davinci ขอ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ดูเหมือนว่าแชมป์นั้นจะรักษาแชมป์ในสมัยนี้ยากซะแล้วล่ะครับเพราะสู้กันมาหลายรหัสเหลือเกินแต่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นใครที่เอาชนะไปได้ต้องกลับมาลุ้นกันใหม่เวลาเดิมห้าโมงเย็นวันนี้ดาวินชีลาไปก่อนสวัสดีครับ